สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไข่กระทะจิ๋วค่ะ ค่ะ ก็จะมีเนย มีต้นหอม มีทูน่าไข่กุ้ง มีแซลมอน มีพริกไทย มีซอสมะเขือเทศ ซอสแม็กกี้ ปูอัด ไส้กรอก ไข่ไก่ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาเตรียมปูอัดค่ะ หั่นครึ่งค่ะ เอาพลาสติกออก ปูอัดใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาฉีกค่ะ ฉีกแบบนี้นะคะ ฉีกเป็นเส้นๆค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกเราใช้ไส้กรอก ใช้แบบนี้นะคะ ไส้กรอกไก่หนังกรอบ ประมาณนี้ค่ะ ก็หั่น ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนแซลมอนนะคะ เรานำไปทอดนะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมายีค่ะ ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมายีแบบนี้นะ หรือจะใครจะใส่เป็นชิ้นเลยก็ได้นะคะ ใครจะใส่เป็นชิ้นแบบนี้เลยก็ได้ แต่นำไปทอดก่อนนะ ทอดเสร็จแล้วก็นำมาหั่นนะคะ ทอดเสร็จแล้วให้นำมาหั่นค่ะ ค่ะ จากนั้นพักไว้ค่ะ ค่ะ ส่วนนี้เป็นทูน่าไข่กุ้งนะคะ ปลาทูน่าผสมกับไข่กุ้งนะคะ ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ ส่วนไข่เราใช้เบอร์1นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่เนยลงไปค่ะ กระทะเป็นกระทะ4หลุมนะคะ สั่งออนไลน์ค่ะ มีขายที่ออนไลน์นะคะ Lazada อะไรพวกนี้นะคะ มีขายค่ะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ทาเนยให้ทั่วค่ะ ทาขอบๆด้วยนะคะ เวลานำขึ้นอย่าได้นำขึ้นได้ง่ายๆนะคะ ค่ะ พอกระทะร้อนแล้วให้เรา ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ ให้เอาไข่ไว้ริมๆนะคะ เพราะว่าเราจะโชว์ไข่นะ เอาไข่แดงไว้ริมๆค่ะ ค่ะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะวางเครื่องลงไปเลยค่ะ ไส้กรอกค่ะ ให้เขาเซตตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็วางไส้กรอกลงไปค่ะ ปูอัดค่ะ ทูน่าค่ะ แซลมอนค่ะ ต้นหอมค่ะ จัดตามใจชอบเลยนะคะ ใครจะจัดแต่งแบบไหนก็ตามใจชอบเลยค่ะ ปูอัดค่ะ แซลมอนค่ะ แซลมอนยีนะคะ ทูน่าไข่กุ้งค่ะ แซลมอนค่ะ ต้นหอมค่ะ ค่ะ จัดแต่งไปตามใจเราเลยค่ะ เอาให้สวยงามค่ะ ทูน่าค่ะ ทูน่าไข่กุ้งนะคะ แซลมอนค่ะ ต้นหอมค่ะ แซลมอนค่ะ หลังจากแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นให้ปิดฝาค่ะ อบเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ไข่สุกให้ทุกอย่าง สุกนะคะ ค่ะ พอนั่นเราก็เปิดดูนะคะ ไข่ก็ เราจะเอาสุกมากสุกน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ เราจะเอาสุกแค่นี้นะ จากนั้นก็จะนำขึ้นเลยค่ะ เราก็จะได้ไข่กระทะจิ๋วสวยๆแบบนี้ค่ะ เป็นอาหารเช้าได้เลยนะคะ สวยมาก ค่ะ จากนั้นก็จะมาชิมค่ะ พริกไทยเล็กน้อยค่ะ หรือตามชอบนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นแม็กกี้ค่ะ หรือใครจะใส่ซอสมะเขือเทศด้วยก็ได้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ซอสมะเขือเทศ แล้วแต่ชอบเลย ค่ะ จากนั้นก็ชิมค่ะ ไข่นี้แล้วแต่เรานะ ถ้าเราชอบให้สุกน้อยกว่านี้เราก็ไม่ต้องตั้งนานนะ ชิมค่ะ เป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ ไข่กระทะจิ๋วเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ